ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง ราคาควายราคางัวนะครับอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือครับสหายเขิ้งนะครับบ้านเก่ากอยนะครับ อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับซึ่งอาทิตย์ที่แล้วผมบ่ได้มานะครับก็สิมีประจำทุกวันศุกร์นะครับเช้าวันศุกร์เพิ่นก็สิเอา ควายเอางัวนะครับมา ที่ตลาดนัดนะครับมาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันครับมื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่ง ราคาควายนะครับ ว่าอัปเดตนะครับวันศุกร์นะครับ ไอ้สัปดาห์นี้นะครับสิราคาจังใดนะครับเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปสอบถามเบิ่งเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็สิทิมเบอร์ไว้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า คันผู้ใดสนใจก็ไปโทรไปสอบถามติดต่อเจ้าของ ควายได้นะครับ เดี๋ยวเฮาสิมา สอบถามนะตัวนี้เปิดไว้หลายไหมครับนี่
ตัวนี้พ่อว่าจะเอา4,500 24,500
24,500อ๋อนี่ครับเป็นควาย ผูป่ะครับ
ว่าแม่
ควายแม่ อันนี้พ่อมาจากทางไหนครับ
หนองบัวลำภู
หนองบัวลำภูนะครับ ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับเพื่อมีพี่น้องสนใจ
เบอร์
ครับเบอร์ติดต่อนะครับ
087
087
95
95
40
40
852
852นะครับ ฟาร์มจากหนองบัวลำภูนะครับ
เออ หนองบัวลำภู
เพิ่นนี้มื้อนี้เอามาตัวเดียวป่ะครับ
เอามาตัวเดียว
เป็นงัวแม่นะครับเปิดไว้ที่245นะครับพี่น้องครับ
24,500
ครับ นี่ครับ รูปร่างสวยงาม นี่ครับมื้อนี้เพิ่นเอามาตัวเดียวนะครับ คันพุทธพี่น้องเห็นคลิปก็สนใจก็โทรไปติดต่อตามเบอร์ที่ผมขอไว้นะครับ ลองโทรสอบถามกันเบิ่งนะครับมีอยู่ฟาร์มมีอีกอยู่ไหมครับ
มีอยู่8ตัว
มีอยู่8ตัวนะครับเนาะแล้วก็ลองโทรไปติดต่อสอบถามได้นะครับ
มี แต่ควายราคาแสนกว่าขึ้นไปเบิด
อ๋ออยู่บ้านไหนครับนี่
200,000กว่า อยู่บ้านสะโลหนองบัว
อ๋อครับ
ลำพู
คืออยู่ในคอกนี่มีแต่หลักแสน
มีแต่แสนกว่าขึ้นไป
โอ้โหนี่ครับพี่น้องครับ
แต่ก็ได้ขายอีก
ขายเรื่อยมาครับครับก็ลองไป สอบถามโทรไปสอบถามเพิ่นได้นะครับพี่น้องครับแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเอางัวน้อยมานะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
8 เดือน
8 เดือนนะครับงัวแม่8 เดือนนะครับ พี่น้องครับ245ครับลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับสำหรับงัวแม่น้อยตัวนี้เนาะ ครับขอบคุณครับพ่อครับ มื้อนี้ก็ มีควายมีงัวนะครับมาเขามาทุกวันศุกร์นะครับก็มีมาเรื่อยนะครับ คันพี่น้องอยากเขามาเยี่ยมชมกับเขามาได้นะครับอยู่ตลาดนัดโคกระบือนะครับสหายเขิ้งนะครับบ้านเก่ากอยนะครับพี่น้องครับ ควายแม่เปิดไว้เท่าไหร่
50,000
เปิดไว้50,000นะครับมีเบอร์ติดต่อปะ เบอร์ติด093 553 8318นะครับเป็นควายแม่ท่านเปิดไว้ที่50,000พี่น้องอันนี้ควายเฮาอยู่บ้านไหนครับนี่ บ้านกกคอนะครับพี่น้องครับ เปิดไว้50,000เนาะเพิ่นก็มีควายมาเรื่อยทั่วอาทิตย์นะครับพี่น้องครับลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ อยู่กกคอหน้ากลางนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้มื้อนี้เพิ่นเอามาเหลือตัวนึงนะเพิ่นเอามามื้อละอาทิตย์ละ4-5ตัวครับเพิ่นก็ขายออกเรื่อยนะครับคันพี่น้องสนใจก็ลองโทรไปสอบถามตามที่เบอร์ ผมถิ่มไว้เนาะ นี่ไปสอบถามเบิ่งราคางัวกันพี่น้อง เพิ่นนี้เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
40,000
ตัวน้อยนี่บ่40,000นี่ครับพี่น้องครับราคางัวตัวน้อย40,000ครับพี่น้องเปิดไว้ นะครับแต่ครับเจ้าของเพิ่น <laughs> อ๋อ มาจากไหนครับพ่อ พ่อมาจากทางไหนครับ
บ้านโคก
บ้านโคกสุวรรณเฮานี่บ่
โคกสุวรรณคูหา
อ๋อครับฝากเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
065-661-7281
ครับ
065-661-7281
ครับ
ครับ
มาจากบ้านโคกนะพ่อเอาง้อจากตัวครับมัน
มาสองตัวครับแม่ลูก
นี่บ่ครับหรือว่า
ผมแม่ลูก
ตัวแม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวแม่เนี่ย55
55เนาะ
มันแล้วเดือนกุมภาวันที่3นี่ออก
อ๋อนี่ครับ
แม่น
แม่ม่านเนาะ
ลูก CY เด้อบอกให้เจ้า
โอ้ลูก CY นะครับพี่น้องครับ คันผู้ใดสนใจก็ลองโทรเข้ามาติดต่อเพิ่นได้นะครับ จากบ้านโคกสุวรรณคูหานะครับ วันนี้เพิ่นเอามา2ตัวนะครับพี่น้อง ตัวนี้40,000นะครับตัว งัวลูก แล้วก็ตัวแม่อีกเท่าไหร่ครับ55,000
55,000
ต่อรองกันได้ครับโทรมาต่อรองกันได้ สำหรับราคางัวนะครับ ครับกำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับ
อย่าสิลืมนะคันยามขายลืมเอิ้น
<laughs>
ไปเฮ็ดใบเพิ่น
ได้แล้ว ได้กันแล้วบ่
บ่มาก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวแก้ไปเอาแล้วนั่นก็ได้
ได้กันแล้วบ่ครับเนี่ย
ได้แล้ว39
39เนาะเหลือตัวแม่ม่านนะครับ55นะครับคัน ลองโทรมาสอบถามนะครับอยู่บ้านก็ยังเหลือหลายนะครับเนาะ ลองโทรไปสอบถามนะครับเพิ่นก็มีมาเรื่อยนะครับ สำหรับ คอกอยู่บ้านโคกนะครับสวนคูหา ครับ ไซเล่นะครับ โอ้นี่แม่มาจากทางไหนครับนี่
วัดสุวรรณเฮานี่
มาจากสุวรรณเฮาเนาะเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
40
45
คันเว้าถือกันถือก็หันก็ขายอยู่
ไซเล่นะครับ ต่อราคาต่อรองราคากันได้เนาะ
36บ่ขาย
นี่ครับเป็น พอพันป่ะครับนี่
จ้า
พอพันนะครับ
คันเงินบ่มีอย่ามาซื้อน้องเด้อ นี่ไก่น้อง
<laughs> เปิดไว้45นะครับพี่น้อง
เงินหน่อย
ต่อรองได้
บอกเบอร์พี่น้องไว้นะครับเพื่อเพิ่นอยากสนใจตามไปเบิ่ง
063
063นะครับ
603
603
4715
4715นะครับ จากสุวรรณเนาะบ้านไหนครับ
บ้านหินฮาวจ้ะ
บ้านหินห้าวสุวรรณนะครับ
จ้า
เมื่อนี้เพิ่นเอางัว มาเปิดนะครับที่45นะพี่น้องครับคันผู้ใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามมันได้นะครับ45ครับตัวนี้ครับเปิดไว้บ้านหินห้าวสุวรรณนะครับลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ คันผู้ใดสนใจนะครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับโคมแม่ลูกนี่ เพิ่นได้แล้วเนาะ65,000นะครับได้กันละ นี่ครับราคาโคมแม่ลูกนะครับ65,000นี่ก็คือโคมแม่ลูกนี่ครับ65,000เพิ่นได้กันไปแล้วเนาะ นี่คืออัปเดตราคาควายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ผมก็มาสวยนะเพิ่นก็ออกไปหลายเติบแล้วนะครับปกติยังมื้อเช้าครับขี่เต็มเลย เอาไว้ อาทิตย์หน้าครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ อาทิตย์นี้ผมมาสายนะครับก็คนก็ออกไปหลายเติบแล้ว
มาให้พันสัมภาษณ์นะ ให้พันสัมภาษณ์นะ
โอ้ ว่า สูงนะครับอันนี้โตนี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
85ครับ
85นะครับพี่น้อง สูงใหญ่เลย
สั้นเลยเนี่ย
ฮะ
ลูกเจ้าสั้นเหรอ
ลูกจะสั้น
ลูกเจ้าสั้นหมดเป็นแม่นางนี่น่ะเป็นแม่สาว
เราไม่น่าสาว
เห็นปะแม่สาวเนี่ย
ครับ หูยาวโอ้โหพี่น้องมึงหูนะครับ
โครงสร้างไง
โครงสร้างใหญ่เลยนะครับ
รอ
แม่พันธุ์บ่ครับนี่
งามเป็นดาราได้เลย เห็นปะผมแม่
นี่ครับ85พี่น้องครับตัวนี้ สูงยาวนะครับนี่หูก็ยาวพร้อม อู้โครงสร้างสวยงามเลยนะครับ
ยังบ่ถึงเครื่องยังเที่ยน่ะ
เรื่องนะครับ
เครื่องแล้วบ่
เสื่องละ
บ่
บ้า
เจ้าเครื่องเองบ่
ไอ จากทางไหนครับงัวจากทางไหนครับนี่
นี่แหละครับเยอะ
น้องบัวน้องบัว
หนองบัวลำพู
พออย่างก็บักเจ้าสั้น
ผสมเราไหม
ลูกเจ้าสั้นเนาะ
ลูกเจ้าสั้นบ่
ครับ
เมาแล้วมีใบเรียบร้อยใบรับประกันเรียบร้อยติด
ครับมีใบครับ
เอาบอกติดต่อเบอร์ติดต่อไปให้พี่น้องนะครับเพื่อเพิ่นสนใจตามไปซื้อ
เบอร์เจ้าไหม
บอกเบอร์บอก
ครับครับครับ
จำได้ปะเนาะ
จำบ่ได้
อยู่ที่ลายบ้านวันทองบอกเพิ่นไปเบอร์โทรจำบ่ได้นะเบอร์โทร
บ้านยังครับ
จำบ่ได้เมาเราแล้วมั้งเนี่ย
เออ
จำเบอร์โทรของมาได้แล้ว
โทรศัพท์กันลืม
อยู่บ้านหวานทอง
ว่าทองเห็นไหม
วาทองบ้านวาทองหนองบัวลำพูบ้านทองเนาะ
ห้องอำเภอเมือง
ครับพี่น้องครับ
ปั๊มน้ำมันนั่นล่ะ
ปั๊มน้ำมันนี่
เพิ่นจำเบอร์บ่ได้ท่านโอ้โห
บ่ได้ผมต้องถาม เอาไม่ได้มาเอาไว้
เออ
เดี๋ยวครับลูกเจ้าสั้นนะครับโครงสร้างสูงไง
ได้ไหนเมาเรา เมาต้องเมาเลยนะ
โอ้ยนี่ครับ หูยาวนะครับบ้านบาทองนะครับลองผู้ใดผ่านไปก็ลองไปสอบถามมึงเลยนะครับเพิ่นมื้อนี้เพิ่นจำเบอร์บ่ได้ว่าซั่น นะครับลูกเจ้าสั้นหูยาวโครงสร้างใหญ่นะครับ เป็นงัวงามนะครับ
แม่สาวแม่สาวน่ะ
แม่สาว85เปิดไว้85นะครับนาเคิงนะครับสหายเคิงนะครับตลาดนัดโคกระบือบ้านกอกอยนะครับ เราพอกันทุกวันศุกร์นะครับผมกับชิมาอัปเดตให้เรื่อยนะครับ <coughs> มื้อนี้มาสายครับมื้อนี้มาสายคนออกเบิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมมาไหมพี่น้องพ่อเบิ่งคลิปเพิ่นก็ ให้มาถ่ายเรื่อยนะเพิ่นบอกเพิ่นสิติดตามอยู่
แม่นโอเคโอเคโอเค
ครับครับครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณหลายนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
นี่ครับพี่น้องครับตลาดนัดโคกระบือนะครับสหายเขิงนะครับบ้านเก่ากอยนะครับทุกวันศุกร์นะครับ พ้อกันทุกวันศุกร์นะพี่น้องเนาะมื้อนี้ผมกับมาสายนะครับกับ เพิ่นก็ออกไปเบิดหลายเติบแล้วนะครับมื้อนี้ก็มาสายกับเอาไว้อาทิตย์หน้าจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายนะครับ <laughs>